บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับมิถุนายน หกเจ็ดในมาชิกนะครับมาพร้อมกับเสียงอึ่งอ่างในมาชิกเพราะว่าฝนตกในมาชิกเออฝนตกแรงเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสดชื่นเลยเช้าๆนี้เนาะนะครับอ่ะก่อนบ่าวทีขอสวัสดีนะครับแม่ๆที่มาชิก เอฟ ซี ขาประจำและขอสวัสดีพี่มาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ได้มาชิกนะครับเนาะก็สู้กันต่อตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เลยนะฮิมาชิกเออนะครับวันนี้นะนะครับอีกไม่กี่วันจะหมดเดือนแล้วสำหรับเดือนมิถุนายนได้มาชิกนะครับเนาะนะครับพรุ่งนี้ก็ สามสิบ แล้วนะนะครับสำหรับวันที่ สามสิบ นะครับเนาะนะครับผมก็จะมีเม็ดเดียวรัฐบาลไทยนะครับส่งเข้าไปในห้องเรียนนะนะครับอ่าพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์นะครับอ่ารัฐบาลไทยในมาชิกนะครับเนาะดูก่อนว่าจะเวลาไหนในมาชิกนะครับเนาะสำหรับไลฟ์เดียวรัฐบาลไทยทักทายพูดคุยกับที่มาชิกนะครับในวันพรุ่งนี้นะนะครับวันอาทิตย์ในมาชิกก็ฝากติดตามนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยให้ด้วยเนาะนะครับสำหรับ เมื่อคืนนี้มาชิกนะครับโอ้ดีใจกับพี่สมาชิกผู้ที่โชคดีกับลาวพัฒนาด้วยนะนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับลาวพัฒนานะพี่สมาชิกนะครับเบิ้ลมานะครับห้าห้าอ่าหนึ่งสี่นะครับเนาะห้าหนึ่งสี่สลับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้มาชิกนะครับเนาะของผมเข้าที่หนึ่งสี่เน้นๆตรงๆเลยสลับลาวพัฒนาเมื่อคืนนะนะครับนี่หนึ่งนะนะครับเออนี่นะครับเข้าสามตัวด้วยนะครับนะห้าหนึ่งสี่บวกให้สี่หนึ่งห้านะนะครับแล้วก็หนึ่งสี่ตรงๆนะครับสลับลาวพัฒนาเมื่อคืนนะโอ้โหนะครับเฮลั่นเลยในห้องเรียนนี่มาชิกนะครับอ่าแม่แม่พี่มาชิกนะครับเนาะที่ตามในทางผมเนี่ยนะครับเนาะโชคดีกันเยอะมากเลยสลับเมื่อคืนนะนะครับเออก็ดีใจกับที่มาชิกผู้ที่โชคดีด้วยสลับลาวพัฒนาเมื่อคืนนะโหผมมั่นใจมากเลยนะแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนนะครับผมฟาดที่หนึ่งนะนะครับเพราะสูตรมาชนกันผมก็เลยมั่นใจค่อนข้างที่จะมั่นใจผมโพสต์ไว้ชุมชนตั้งแต่วันก่อนละนะครับว่าแนวทางผมมันชนกันนะแม่นะครับเนาะใครที่ได้ชมแนวทางผมได้ตามแนวทางผมเมื่อคืนนี้ นะครับถือว่าไม่พลาดนะครับตรงๆเน้นๆเลยนะครับเนาะนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณนะครับเนาะนะครับ แม่สุนทรีและก็หมอดูจิตทิพย์แล้วก็พี่สายลมนะที่มาชิกสนับสนุนทางช่องมานะนะครับเออของอ่าเป็นของไหว้ตะไคร่ก็ดีนะที่มาชิกเลือกค่าสมุดปากกาก็ดีนะที่มาชิกหรือว่าสนับสนุนกาแฟนะนะครับยังไงก็ขอให้มีโชคเฮงๆรวยๆแล้วก็ขอขอบคุณน้ำใจพี่พี่สมาชิกทุกคนทุกท่านด้วยนะครับไว้ณที่นี้ด้วยเนาะนะครับยังไงขอโชคดีกับทุกๆคนด้วยนะนะครับสำหรับใครที่ยังไม่โชคดีก็สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเราสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเนาะนะครับนั่นแหละผมถือว่าเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือขอพรตะไคร่นะสมาชิกนะเผื่อตะไคร่ดลจิตดลใจให้เรานะมีโชคนะครับเรือปิ้งแวบอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมก็ ขอบคุณน้ำใจที่มาชิกไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนอ่ะนะครับสลับฮานอยวันนี้ก็ตามกันต่อเด้อที่มาชิกสลับในทางฮานอยนะครับเนาะก็ปั้มกันทุกวันกับในทางฮานอยเนี่ยนะครับรุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกวันเนาะนะครับเออนะครับเนาะอ่ะมาดูคำเตือนก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลกันนะที่มาชิกว่าเป็นอย่างไรเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางได้การนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้นะตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแนวทางมีเข้ามีหลุดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะเป็นสูตรเป็นแนวทางได้มาชิกนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะสำหรับใครที่เข้าห้องเรียนเนาะนะครับเออช่วงนี้เลยได้มาชิกนะไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อนะครับเออ ครับอ่าขออภัยด้วยนะที่มาชิกวันนี้ก็มากับอากาศอ่า อ่าฝนตกเช้าๆแล้วทีนี้ก็ภูมิแพ้ขึ้นอีกนะครับเสียงก็จะอั้นๆเนาะนะครับดูที่แนวทางนะแต่ผมเต็มร้อยทุกๆครั้งสำหรับแนวทางนะที่มาชิกนะครับนะครับอ่ะมาดูเมื่อวานเลยนะมาชิกนะเนาะเมื่อวานผมให้ศูนย์กับเก้านะผมอ่าให้เป็นมัดรวมนะสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่ผมไม่ได้แยกหน่อยให้เด้อนะครับ <coughs> ขออภัยครับ เออนะครับไม่ได้แยกหน่อยให้นะนะครับผมให้เป็นมัดรวมอ่ะมาดูกาชาดหน่อยนะครับเนาะนะครับกาชาดเมื่อวานนี่แปดหกศูนย์ศูนย์สี่นะครับกาชาดนะแปดหกศูนย์นะครับศูนย์สี่เออนะครับเนาะนะครับ นะครับค่าจับตัวนี้ก็จะเข้าหกศูนย์อยู่กาชาดเนาะศูนย์สี่ไม่มีได้มาเช็คให้ศูนย์สามนะนะครับเออกาชาดอนกิจนะครับ นกิจแปดเจ็ดสามศูนย์สองนะนกิจแปดเจ็ดสามศูนย์สองมีไหมอ้าวเฉพาะกิจเข้าที่ศูนย์สองเด้อแม่เอ้ยนะครับเนาะ เออครับเนาะ เมื่อวานนี้ผมก็ลุ้นน้องน้อยนี่แหละนะครับว่าจะรอดหรือเปล่าเมื่อวานนะนะครับศูนย์สองนะนะครับตรงๆเฉพาะกิจในห้องเรียนนะเฉพาะกิจนะเออนะครับ ครับเออนี่แหละ อ่ะตัวเลขทั้งหมดนี้คัดมาหมดเลยนะที่มาเช็คนะจากแนวทางสูตรนะนะครับ อ่า แปดเจ็ดสามนะไม่มีผมให้อ่าศูนย์กับเก้าเนาะนะครับพิเศษนะครับเนาะนานฟ้าร้องอ่านะครับ สี่เจ็ดห้าสี่หกนะสี่เจ็ดห้าสี่หกในมาเช็คนะครับเนาะนะครับผมให้ศูนย์กับเก้าไม่เอ้ยนะครับเนาะนะครับ เมื่อวานเหนื่อยเลยนะครับแล้วก็ปกตินะ สามหกแปดสี่เจ็ดนะนะครับหกเก้านะครับไปไม่ถึงนะครับหกแปดอ่าเก้าแปดเขาไม่มีได้มาเช็คนะครับเนาะเออนะครับเนาะศูนย์กับเก้าไม่ลงเลยนะครับ นะครับเออนะครับอ่าแล้วก็ วี พี นะครับสามเจ็ดสามห้าห้านะนะครับสามเจ็ดสาม ห้าห้านะครับเออนะครับศูนย์กับเก้า เออนะครับเนาะนะครับแต่ให้ระวังเบิ้ลไว้อยู่นะนะครับเพราะว่าฮานอยช่วงนี้เบิ้ลไหลอยู่นะที่มาเช็คสลับฮานอยเนาะใครกันเบิ้ลไว้ก็จะโชคดีนะผมก็จะพยายามย้ำเสมอว่า อย่าเข้ามาเบิ้ลเนี่ยเขาก็จะไหล ตลอดไหลยาวอยู่นะสำหรับในทางเบิ้ลฮานอยต้องระวังในมาเช็คนะช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงที่เกาะติดเบิ้ลนะนะครับเออเพราะมันติดมาทุกรอบเนาะนะครับเออสำหรับในทางเบิ้ลนะสองสามวันมาเนี่ยในมาเช็คนะครับเนาะเอ้านะครับดูดิว่าวันนี้จะเบิ้ลจะลงอีกหรือเปล่าสำหรับวันนี้เนาะนะครับใครการเบิ้ลโชคดีนะเมื่อวานนี้นะครับขออภัยแม่ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับสามพี่น้องเมื่อวานนี้นะครับเออนะครับแต่ไปเฉพาะกิจนะนะครับก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับฮานอยเมื่อวานนะนักรบย่อมมีบาดแผลเด้อเฮมาชิกนะครับเนาะเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อเนาะนะครับอ่ะตามกันต่อสำหรับวันนี้นะ นะครับอ่าเสียงนกร้องเริ่มมาแล้วนะครับเออนะครับ <coughs> ฝนเพิ่งหยุดตกนะนะครับ ก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยผมนั่งรอฝนหยุดตกเลยมาเช็คนะครับเนาะเออนะครับ แล้วก็ภูมิแพ้ขึ้นจังเลยเวลาฝนตกเนี่ยนะครับอ่ะตามกันต่อนะครับเนาะ ตอนนี้มีทั้งเสียงอึ่งอ่างแล้วก็เสียงนกร้องนะนะครับฝนเริ่มหยุดตกแล้ว นะฮานอยวันนี้เนาะตามกันต่อนะครับ เออ ฮานอย วันนี้นะครับเนาะวันนี้วันที่อ่ายี่สิบเก้าเลยนะแม่เอ้ยนะครับเนาะ เก้าทับ หกทับหกเจ็ดนะครับเออนะครับเนาะ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนเนี่ยใครไม่ได้มาชมลาวพัฒนาผมเมื่อคืนนี้นะนะครับผมพูดย้ำอยู่เสมอนะนะเวลาไลฟ์สดเนี่ยผมจะย้ำอยู่ว่า ผมเคยทำนะครับลาวพัฒนานี่นะครับเข้าสามที่นั่งสามตัวนี่แหละสิ้นเดือนนะนะครับเออแต่ผมไม่บอกว่าเดือนอะไรนะเมื่อคืนนะนะครับแต่ผมเคยบอกว่าส่งท้ายเดือนนี่แหละนะผมเคยทำสามตัวเข้าสลับลาวพัฒนานะผมจะย้ำย้ำหน้าไลฟ์สดนี่แหละเมื่อวานสองสามรอบนะให้ผมพูดนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดผมก็ย้ำอยู่อย่างนี้นะ นะเวลาผมไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับเออนะครับแต่ไปเข้าในทางสูตรสามที่นั่งเลยสลับเมื่อคืนนะนะครับเออสายด่วนไม่เข้าเนาะนะครับ มาดูตัวเด่นนะให้มาเช็คนะครับ เด่นนะผมให้ตัวนี้นะครับสลับอันนี้นะนะครับ เจ็ด กับแปดได้แม่เด้อเจ็ดกับแปด แปดกับเจ็ดนะครับสำหรับในตัวเด่นวันนี้นะยังไงขอให้มานะครับจับคู่ได้เลยนะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยจับคู่ได้เลยสลับในทางผมเนาะนะครับ จับพี่น้องให้อ่ะแล้วก็มาตามกันด้วยจับคู่เด่นสองตัวนะ เออสองตัวเด่นเด่นสองตัว สองตัวเด่นนะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวมีนะครับ อ่า เจ็ดเก้านะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะนะครับ อ่า แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะนะครับเอาเอาเบิ้ลไปอีกนะครับสำหรับวันนี้เจ็ด เจ็ดนะกับแปดแปดนะเออนี่แหละนะครับเนาะนะครับ อ่ะชื่นชอบแคปไว้จดไว้ได้เลยนะครับสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวยังไงขอให้ลงยังไงขอให้มานะวันนี้นะมาชิกนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเน้นให้นะสลับในตัวเน้นนะครับ อ่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดจะพูดได้เลยนะนะครับสลับในตัวเด่นผมนะนะเออนะพี่น้องเนาะนะครับเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งอ่ะแปดสองแปดสามแล้วก็แปดสี่ในมาชิกยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อวันนี้ยังไงขอให้มาตัวเน้นนะนะครับเออแปดสี่สี่แปดเด้อนะครับอ่าแล้วก็ อ่ะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับอันนี้ระวังหกเออนะครับเออเขาตีลังกานะนะครับให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับยังไว้ใจไม่ได้นะสลับฮานอยเบิ้ลนะมาชิก นะครับอ่ะนะครับอย่าลืมเดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับด้วยนะครับขอโชคดีการสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะนะครับ แล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นเนาะนะครับ <coughs> ขออภัยครับ สาม ตัวเด่น นะเสียงนกก็จะมาร้องหน้าบ้านแล้วนะครับเช้าๆนะศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับเนาะวันนี้มีทั้งเสียงนกมีทั้งเสียงอึ่งอ่างนะครับมีทั้งเสียงฟ้าร้องวันนี้ สองแปดสามนะนะครับแล้วก็ สามแปดสี่เออนะครับเนาะในชุดสามตัวก็สามชุดอีกที่เก้านะครับผมเนาะ นะครับ ส่งท้ายอย่างสวยงามนะสำหรับลาพนาผมในมาชิกนะครับสามที่นั่งเลยนะครับเนาะ รอรอบต่อไปวันจันทร์นะสำหรับเราพัฒนาก็สู้กันต่อนะครับเนาะแต่ก็ต้องผ่านเวทีใหญ่รัฐบาลไทยก่อนนะครับสำหรับวันจันทร์นะครับเนาะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสมาชิกสำหรับ ฮานอยประจำวันเสาร์นะนะครับวันเสาร์ที่อ่ายี่สิบเก้าเลยเด้อแม่เอ้ยนะครับเนาะนะครับ จะส่งหมดเดือนแล้วพรุ่งนี้ก็จะหมดเดือนแล้วนะครับเนาะเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะสลับจับคู่เด่นนะครับเนาะนะครับเออตัวเด่นนี่แหละนะครับสลับสายวิ่งสายรูดเนาะจับคู่ได้เลยนะเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเป็นสองเป็นสามแล้วก็เป็นสี่ผมเน้นให้เจ็ดเก้ากับแปดสี่นะนะครับเออระวังหกกับเก้าด้วยเด้อช่วงนี้ยิ่งตัวเน้นด้วยต้องระวังเป็นมัดรวมนะผมไม่ได้แยกหน่อยให้สำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับเนาะนะครับเบิ้ลนี่ไหลอยู่ในสมาชิกนะครับเออช่วงนี้เบิ้ลไหลนะสองสามวันมานี่เบิ้ลไหลตลอดในสมาชิกนะครับระวังไว้ด้วยสลับนะเบิ้ลไม่รู้จะไหลยาวไปถึงวันไหนนะนะครับสลับนะครับเบิ้ลเกาะติดเบิ้ลช่วงนี้นะระวังไว้นะครับขอโชคดีการสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเด้อในสมาชิกนะครับเนาะสามตัวเด่นก็มีศูนย์เจ็ดหนึ่ง สองแปดสามแล้วก็สามแปดสี่นะครับก็จะประมาณนี้ยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเด้อวันนี้จะได้ปัวปังปังกันสำหรับฮานอยวันนี้ก็เต็มที่คือเก่าในสมาชิกนะครับยังหวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับแนวทางผมทุกๆแนวทางเลยนะสมาชิกสำหรับใครจะเข้าห้องเรียนก็ เอ ที เจ็ดแปดเก้านะทักเลยเลยนะกิกกี้นั่นแหละนะครับเนาะไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อนะครับสำหรับรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมจะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้เด้อสำหรับรัฐบาลไทยก็ขอติดตามนะนะครับอาทิตย์นี้มีไลฟ์สดรัฐบาลไทยให้ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยนะครับเนาะอ่ะนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะคลิปนี้นะครับขอบคุณแม่ๆที่มาเช็คทุกคนด้วยเนาะที่สนับสนุนนะครับค่าสมุดปากกาและก็ของไหว้ตาข่ายมาในมาเช็คยังไงผมก็จะทำธุระให้สำหรับไหว้ตาข่ายเนาะนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to you. Come on. Shawty got the apple bottom.